สวัสดีครับผมมัศว์ ปรมัศว์ ชัยสุวรรณนะครับผมนะฮะเป็นผู้เข้าประกวดของ M Thailand ครับผมนะฮะ
กลัว
ผมว่า
แล้วเปลี่ยนชุดเลย
ผมไม่ได้ประกวดห่างจากเวทีประกวดเนี่ยประมาณ 22 ปีนะครับจากเวทีประกวด ตอนนู้นนะครับผมก็อยากจะแบบว่า Road to อีกทีหนึ่งนะครับสร้างความตื่นเต้นกับตัวเองแล้วก็ เขาเรียกว่า เอาความสำเร็จที่เราเคยผ่านมานะครับมาแนะนำนะครับมาแนะนำมา ทำให้รุ่นน้อง
น้องคนนั้นน่ะ
ใหม่ๆเนี่ยได้ เรียกว่าได้ feel ในการประกวดครั้งนู้นนะครับผมนะฮะก็เหมือนการแนะนำมากกว่านะครับ รุ่นพี่โอมีน้องคิม ปีที่แล้วนี่เขาก็เป็น ไอดอลที่สารพัดทำได้ค่อนข้างที่จะสารพัดนะครับผมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเวทีนี้นะครับ ใช่ครับผมทำให้เรามีไฟมีความกระชุ่มกระชวยนะครับในการประกวดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้เวทีเนี้ย ผู้ชายที่เรียน คิดว่าอะไรที่เราทำให้เรามั่นใจกับการ
ปีนี้ผมก็ จะใช้ความฟิตของผมเนี่ยนะฮะในการดูแลตัวเองรูปร่างหน้าตาให้แบบว่า
เบเบส
เอ๊ะ
สามแล้วเหลือสี่
เจนนี้อายุ เท่านี้แล้วทำไมยังแบบว่าเฮ้ยดูแลตัวเองได้ดีอะไรแบบนี้ครับ
แล้วเด็กน้องเธออะ น้องคนไหน
ประมาณนี้ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ไหนอ่ะนี่ไงหนึ่งสองสามสี่
ฝากช่องทางการติดตาม
เสื้อยีนไหนวะ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับเวทีนะครับ M Thailand นะครับผม ยังไงติดตามได้ทั้งทุกช่องทางนะครับของ
มันมีแค่นี้เดียว
เวทีนี้นะครับยังไงช่วยกัน
ปุ๊บอะไรมาทับเสื้อยีนคนไหนอ่ะเสื้อยีนอ่ะ
ดูกันทุกคน เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะครับให้กับตัวเองแล้วก็น้องๆที่เข้าประกวดทุกคนนะครับผมนะฮะขอบคุณมากนะครับ
เอามาสิเร็วๆ
ของผมก็จะมี IG นะครับมัศว์ ปรมัศว์ ชัยสุวรรณนะครับนะฮะฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ